ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ สนามบินแล้วนะคะ เดี๋ยวรอ เขาเรียกขึ้นเครื่อง คุณแม่ก็นั่งรอไปก่อน สนามบินใหญ่มาก อาจจะเดินงงๆนิดหนึ่ง ไม่ได้มานานมากแล้วเขาทำใหม่ เดี๋ยวเจอกัน ตอนนี้คุณแม่มารอเปลี่ยนเครื่อง ไปหาดใหญ่นะคะ ทะเลสาบสงขลาค่ะ ชนแก้วกับคุณตาก่อนนะคะ ปึ้ง โอ้ ตอนนี้เราก็มาทานอาหารกันที่ร้านน้ำเคียงดินนะคะ ที่เกาะยอจังหวัดสงขลา มีคุณยาย คุณตาด้วย ตอนนี้ก็ทานกันจะอิ่มแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าที่พักกันนะคะ คุณตาจอดรถตรงนี้เลยนะคะ คุณตา คุณตาจอดรถไว้ตรงนี้เลย อันนี้เป็นห้องนะคะ เราได้ห้อง สองสองศูนย์ อยู่ด้านหน้า ปุ๊บ วิว นะคะของเรา มีกาแฟสตาร์บัคให้ด้วยนะคะ เป็นอเมริกาโน่ ตรงนี้นะคะ มุมชงกาแฟสดพรุ่งนี้ นี้เราได้เข้าห้อง Exclusive แล้วนะคะ เป็นห้องรับรองพิเศษ นี่นะคะ จะเป็นห้องภายใน ว้าว เราก็จะมากินกันก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปแช่น้ำกันนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาเช็คอินกันที่โรงแรม The Signature Hotel Airport กันเรียบร้อยแล้วนะคะ เย้ นี้เราจะ เป็นห้องรับรองพิเศษก็คือสำหรับ ห้อง Family Exclusive นะคะ หรือ Family Suite ที่จองมาโดยตรงกับทางโรงแรมก็จะได้สิทธิพิเศษตรงนี้ รวมถึง Welcome Drink แล้วก็ผลไม้ที่รออยู่ที่ห้องแล้วด้วยนะคะ แต่ตอนนี้ คุณยายกับเด็กๆก็พากันไปเล่นน้ำแล้ว แล้วเดี๋ยวแม่กิฟจะนั่งจิบชาตรงนี้อีกแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะตามไปค่ะ เดี๋ยวหลังจากที่เราเล่นน้ำกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปไหน เดี๋ยวติดตามกันด้วยค่ะ นี่ เด็กๆมาเล่นสระน้ำ เขาจะเปิดถึงสองทุ่มนะคะ เล่นแค่นิดๆหน่อยๆก็อันนี้แล้วแหละ ว้าว น้ำใสมาก นู้นคุณตาค่ะ คุณตา บ๊ายบายหน่อยค่ะ คุณตา คุณตา คุณตาบ๊ายบายหน่อยค่ะ <laughs> คุณยาย คุณยายไม่เล่นเหรอคะคุณยาย คุณยายกลัวหนาว ใส่ชุดมาอย่าง อืม ตอนนี้เราก็มากินข้าวกันที่ร้านต๋อมโภชนา เป็นร้านของลุงต๋อมเพื่อนคุณพ่อนะคะ ที่หาดใหญ่นะคะ ก็จะเป็นร้านข้าวต้ม ใครอยู่ใกล้เคียงก็แวะมาอุดหนุนได้นะคะ ตัวเล็กน่ารักมากเลย
กินข้าวด้วยนะเอาแก้วน้ำไปไกลๆก็ได้ลูกเดี๋ยวค่อยหยิบ
ข้าวต้มนะคะ
นะ
อันนี้เป็ดพะโล้นะคะ แล้ว เป็นเต้าหู้หมูสับ
เอาอีกไหมค่ะ
จระเม็ดน้ำแดง
ฮะ
จระเม็ดน้ำแดงใช่ไหมคะคุณตา
ทางหัวอ่อนแล้วจระเม็ดนี่แหละ อืม น้ำแดง
เช้านี้เรามาทานบุฟเฟ่ที่ห้องนี้กันนะคะ สะหวา
นิดเดียวพอค่ะ
ชอบตรงที่ความเป็นธัญพืชเยอะๆ เค้ก เค้กด้วยนะคะ ยายมันนี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีบริการพวกกาแฟชา แต่ว่าคุณแม่สั่งเป็นพวกชาชักไปแล้วนะคะ บอกเลยว่าชาใต้อร่อยที่สุด อันนี้ที่ทำอยู่จะเป็นโกโก้นะคะ ซีเรียล แยม นี่ เด็ดเลยขนม ปึ๊บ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 ปึ๊ ขนมไทย ส่วนมุมนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยว แล้วก็พวกออมเล็ต แล้วก็ไข่ดาว รวมถึงแพนเค้กด้วยนะคะ จะเป็นวิวบรรยากาศห้องอาหาร ตอนเช้าแบบนี้ อันนี้คืออเมซอนที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้นะคะ ก็จะตั้งอยู่ทางด้านหน้าของโรงแรมเลย ก็จะเดินทะลุกันกับห้องอาหารที่ชื่อว่าสะหวา เมื่อสักครู่นี้ที่เราไปทานอาหารกันนะคะ เป็นจุดเช็คอินอีก จุดหนึ่งที่ใครมาก็ต้องแวะมาเนาะ นี่นะคะ ก็จะเป็นโรงแรม The Signature Hotel Airport นี่ก็จะอยู่ติดกับ Amazon ข้างบนชั้นสองจะเป็นห้องพักของเรานะคะ เช้าวันนี้เดี๋ยวเราจะเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมที่พักกันแล้วนะคะ นี่เป็นบรรยากาศตอนเช้า เดี๋ยวคุณตาคุณยายจะไปส่งที่สนามบิน แล้วก็แม่กิฟก็จะบินกลับกับพี่ทิงทิงกันสองคน แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกัน กับพ่อจอร์จแล้วก็น้องกระปุนที่ขอนแก่นค่ะ เดี๋ยวนะคะ เราจะไปเช็คอินกันแล้ว เดี๋ยวเราจะนั่งรอที่แบ็คแคนยอนก่อนนะคะ นั่งรอระหว่างรอ เดี๋ยวเราจะได้เวลาขึ้นเครื่องกันแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเจอกับพี่กังฟูแล้วก็น้องกองบุญกันที่ขอนแก่น เดี๋ยวเราจะไปต่อเครื่องกันที่สุวรรณภูมิก่อน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย